สมมุติว่าส่วนมากป๊อบจะรันแบบ รันจากไอ้ที่มันทักมาล่าสุดนะในเห็นไอ้ก๊อฟเนี่ยทักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไอ้ก๊อฟแกได้ไปเล่นตานูนนะมันจะให้แกเล่นตานูนนะถ้าแกทักแบบเนี้ย สวัสดีครับทักไปบอกคิดทักก็บอกคิดถึงได้เนาะ ก็มาไหนแกบอกว่าไม่ใช่เค โถ่เอ้ย อ๋อนัดจะโทรหาตอนห้าทุ่ม ฆ่ามัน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 
First blood. An enemy has been defeated.
เฮ้ยทำตามได้ตามได้
Double kill.
วิ่งหนีสิจ้ามาขนาดนี้ เค เคมันไปไหนอ่ะ วิ่งหนีสิจ้า เคมันหายไปไหนอ่ะ เคมันหายไปอ่ะเคไม่ได้มา
Ugh, Van Helsing in the twenty-second century.
เล่นเกมด้วยหรอเมื่อกี้เห็นเข้ามาเนี่ยก๊อฟ อะไรนั่นไงเอาไม่ใช่ เอาชื่อแกทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะป้อมป้อมได้ป้อม
เอาเลยพี่ป๊อบเอาเลยครับผมป๊อบผมไปไหม
โอเค
Ugh, that stain is never gonna come out.
Your team has destroyed a tower.
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
In their tongue, he is Dovahkiin,
ช่วยด้วยรับหน่อยรับหน่อย
Dragonborn.
เราเป็น carry roam แล้วเนี่ย
โทษขอโทษ
ขอบคุณห้าสิบดาวนะ
Better, faster, and definitely.
เอลสุเอลสุอีก
An enemy has been defeated.
แล้ว มาถูกจังหวะมากเค อุ้ยไอเอลสุ ไอนี่นี่ ฟอเรนฟอเรน
I see dead babies.
Ultimate.
Team has destroyed a tower.
ตอนนี้
Star Burst Stream
An enemy has been defeated.
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธอ
จบจบเลย ตอนนั้นแม่งรำสวยอ่ะ สองซอนเขียนพินัยกรรมแล้วไม่ต้องกลัว
Victory!
ตอเรน
Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you, the day I die forever. Said that you love me, but everlasting ever. It's cold outside. Like when you were my life, why you were my life.